สวัสดีค่ะ ช่องมินโดรี่นะคะ วันนี้ อี พี แรกพี่มินจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ที่เริ่มสะสมเนาะ ชุดแรกที่เริ่มสะสมอยู่ในถุงนี้นะคะพี่มินแกะให้ดูทีละตัวเลยเนาะ อ่า มาเลยจ้าเริ่มเลยตัวแรกเลย โอเค สกุชชี่ตัวแรกพี่มินขอนำเสนอไอศครีมโคนนะคะ ครีมโคน พี่มินบีบให้ดูว่า slow ไหม slow ในระดับหนึ่งเนาะ ไม่ถึงกับ slow มาก แต่ก็ slow นะ slow เลยนะคะ ไปอันที่สองนะ นี่ไอศครีมโคนสองสี นะ เป็นสีนี้สีฟ้า อันนี้พี่มินเลือกอันนี้ slow ให้ดูความ slow slow มาก อันนี้ slow อันเมื่อกี้ ต่อไปนี่เป็น แฮมเบอร์เกอร์ แกะมาให้ดูเนาะ นี่นะคะแฮมเบอร์เกอร์ ใช่ แฮมเบอร์เกอร์พี่มิน อีกให้ดู โอ้นี่ slow มาก slow มาก แล้วดูเม็ดงาจริงๆมาก มี confirm ว่าทำเหมือนมากนะคะ ต่อไปเป็นอันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นคุกกี้ นี่จะไม่ค่อย slow นะคะ จะออกแข็งๆหน่อยๆเนาะ ตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นไข่กุเดทามะเดทามะตัวอันนี้ก็นิ่มนะคะ มิ่งแกะมาให้ดู อันนี้อันนี้ไม่ slow เนาะ ไม่ slow แต่นิ่ม นิ่มนะคะ ต่อไป นี่ อันนี้เป็นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชเกทามะ อันนี้เกทามะนะ อันนี้ไส้ ไส้สตรอเบอรี่ใช่ป่ะ อันนี้นิ่มเนาะ ไม่ค่อย slow แต่นิ่ม นิ่ม นิ่มนะคะ ต่อไปนี้เป็น ขนมปังแดงนะจ๊ะ นี่ได้แบบ ได้เนาะ มันจะไม่ slow จะออกแข็งๆหน่อยๆเนาะ ไม่ค่อย slow มากนะคะ อ่ะ หมดแล้ว สกูชี่ชุดแรกที่มินจะไม่ค่อย ที่เริ่มสะสมจะไม่ค่อยเยอะมากเนาะ จะมีแค่เพียงเท่านี้นะคะ เป็น อี พี แรกในสกูชี่ที่พี่มินเริ่มสะสมนะคะ ไว้ถ้ามีสกูชี่ตัวไหนที่มาเพิ่ม มาใหม่พี่มินเริ่มสะสมใหม่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ใน อี พี ต่อๆไปเนาะ ฝากน้องๆนะคะ ที่ถูกใจในการรีวิวของพี่มินนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้พี่มิน และกด Subscribe นะคะ Subscribe ให้พี่มินด้วยนะคะ ในใต้คลิปนี้เลย ขอบคุณค่ะ